นะคะเอาเป็นว่าขออนุญาตต้อนรับนะคะบีเวอร์ทีเร็กบิ๊กบูมและปัดแบมค่ะ ดังกว่านี้ดังกว่านี้ ตายแล้ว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  นักเรียนของของดิฉันนะคะและนี่นะคะนักแสดงของเราค่ะจากซีรีส์ ยี่สิบเอ็ด วันมีฉันมีเธอ
สวัสดีครับ
อ๋อมาแล้วไอที่เราอยากได้
อ่า ครับผม
นะคะได้ข่าวว่ามีนักแสดงท่านหนึ่งที่บอกตื่นเต้นกับเอ่อเจ้าไอตัวนี้ที่บอกอยากได้มากนั่นคือใครคะ
นั่น
<laughs> บีเวอร์หรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับผมคือผมแค่พูดเล่น backstage เฉยๆใช่
พูดเล่นว่าเราอยากเราแบบว่าตื่นเต้นกับเจ้าตัวนี้
ครับเราอยากจะแบบ moment แบบว่า
มีชื่อหนึ่งตัวเองคนเดียวและมีดังๆเราจะทำสานฝันให้บีเวอร์ไหมคะเป็นแฟน
ใช่
ไม่ <laughs> เราควรลูกเราควรให้บีเวอร์บีเวอร์ถ้าบีเวอร์พร้อมแล้วเชิญตรงกลางพี่สานฝันให้มันอยู่ในสคริปต์พี่พอดีเลยและนี่คือบีเวอร์ค่ะ
ขอบคุณครับ
เธอ มันจิ้งใจนะยิ่งใหญ่มีมีใครอยากได้เบลอยากได้เหรอลูก
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าอยากได้อะ
เบลอยากได้ใช่ครับน้องน้องทีเล็กครับแบบว่าอยากแบบลองดูสักครั้งหนึ่งนะ
อื
ทีหนึ่งก็ยังดีครับ
มอยากลองดูสักครั้งหนึ่งหมายถึงว่าเปิดตัวหรือว่าเปิดตัวนี้คือเปิดตัวบนเวทีหรือเปิดตัวสถานะการ
อ่า
อุ้ยพูดได้เหรอครับ
อืมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาทักทายแฟนๆก่อนนะคะเชิญน้องๆทักทายแฟนๆได้เลยค่ะ
เริ่มจาก อ่าเริ่มจากผมอ่ะเบลน้องเบล
โอเคค่ะ ก็สวัสดีค่ะเบลลิสลาจากค่ายโฮมมิวสิกค่ะ
เบลค่ะ
สวัสดีครับผมบิ๊กบูมจิรายุสงวนสินครับ
บิ๊กบูม เอาเอาไอไหมบิ๊กบูมเอาไอไหมเอาไอไหม ไม่เอาเนาะโอเค
สวัสดีครับผมทีเร็กคุณากรนะครับผม
ทีเล็กครับ
สวัสดีครับผมบีเวอร์ครับผม
นี่
สวัสดีครับผมปรัดนะครับผม
ปรัดค่ะ เชิญค่ะแบม
สวัสดีค่ะแบมแบมค่ะ
นี่ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องราวอยากรู้ถึง character ใครรับบทเป็นใคร character นั้นมีนิสัยยังไงลองเล่าให้เราฟังแบบคร่าวๆหน่อยอะเริ่มจากแบมฝั่งนี้บ้างก่อนอ่ะเชิญค่ะ
อ่าค่ะชื่อแบมแบมนะคะรับบทเป็นมุกจะเป็น feel แบบว่าอารมณ์เหมือนดาวโรงเรียนเนาะเป็นสาว popular
อื ม
เด็กไอดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือสวย
ค่ะไม่กลัว ค่ะในบทใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า เป็นมูอ่ะของเราของเรา
แค่นี้
ครับผมก็สำหรับทอยนะครับผมเอ้ยสำหรับผมนะครับ ครับขอบคุณครับ ก็สำหรับผมนะครับ ก็รับบทเป็นทอยนะครับ ก็จะมีแก๊งเพื่อนในเรื่องละกัน
ค่ะ อืม
เห็นเมื่อกี้เขา spoil ไม่เยอะผมก็กลัวผมจะหลุด spoil งั้นส่งต่อครับ
อืม
ครับผม ครับผมผมชื่อเอกนะครับในเรื่องนะครับก็เป็นหนุ่มแบบ
ค่ะ
perfect boy ในโรงเรียนครับก็คือเป็นคนที่เรียนเก่งครับหน้าตาดีฐานะดีครับผม
อ๋อ
ประมาณนี้ฮะใช่ใช่
ดูครบดู perfect มากอ่า
ใช่ครับแต่ว่ายังยังไม่มีแฟนแค่นั้นเองครับ
เดี๋ยวแม่หาให้ อาจจะเป็นคนถัดไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ครับ สำหรับผมนะครับรับบทเป็นคิวครับในเรื่องก็จะเป็นคนที่นิสัยมีความมุ่งมั่นตั้งใจครับ
ครับ อืม
ทำอะไรก็ต้องทำให้สำเร็จแล้วก็รักใครก็รักจริงแล้วก็โกรธใครก็โกรธจริงเหมือนกันครับ
อืม อืม ย้อนก่อนโกรธได้ไหมก่อนโกรธคืออะไรนะลูก อะไรจริงๆนะ
อ่ารักใครก็รักจริงครับ
อ่า เป็นคนรักใครก็รักจริง หมายถึงในตัวละคร
ใช่ครับผม
อืมอ่ะคนต่อมาเชิญค่ะ
ครับผมรับบทเป็นแฟรงค์นะครับผมก็ character ก็เป็นคนเรียบร้อยพูดน้อยครับผม ประมาณนี้
ไม่เชื่อเหรอคะแฟนๆดิฉันก็ไม่เชื่อเหมือนกันตอนที่อยู่หลังเวทีนะคะ สูสีมากกับเย็บปัดเลยในการแบบคุยเยอะนะคะ <laughs> อ่ะตัวละครของเราเป็นยังไงลูก
ของผมใช่ไหมครับของผมก็เป็นเพื่อนของ
ครับ
คิว คิวครับผม จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว ของผมก็เป็นเพื่อนของคิวแล้วก็ทอยเขาแล้วกันใช่
ครับ ก็คือ character เราทำไมต้องใส่แว่น
เป็น อ่านักเรียนที่เรียนเก่งคนหนึ่งแล้วกันครับเรียนดี
อ่า
ผมฉลาดสุดในเรื่องแล้วมีคนบอก
ไม่เชื่อเราไม่เชื่อเพราะว่าน้องได้ซ้อมมาแล้วนะคะ นี่เป็นคนคิดคณิตเร็วมาก เดี๋ยวปัดจะถามโจทย์คณิต ถามปุ๊บตอบปั๊บเป็นคณิตคิดเร็ว เอาสุดคูณง่ายๆก็ได้ปัดถ้าพร้อมแล้ว ไปค่ะพี่บูม
ฮะ
<laughs> ปัดเป็นคนถามไง เออ
แต่ไปครับพี่ภูมิ
ก็คือบิ๊กบูมก็คือต้องเตรียมตอบไงเออ
อ๋อโอเคครับ
เฮ้อนักเรียน
อ่ะขอสักโจทย์หนึ่ง
สามสองหนึ่งไปค่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบสองคูณหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง
ขอเสียงทุกคนหน่อยเร็ว คำตอบอยู่ในนั้นน่ะลองไปฟังดู
อ่าเรียกได้ว่าคิดไวมากคิดไวมาก
เออ เห็นไหมคนฉลาดเท่านั้นนะถึงจะต้องตอบได้อาเบลค่ะ
คิดไวจริง
โอเคค่ะ หนูเล่นบทเป็นไมค์ค่ะ เป็นพี่สาวของมุกค่ะ
อืม
ใช่ก็จะเอาจริงก็คือบทก็คือตัวหนูเองเลยค่ะ จะเป็นแบบผู้หญิงห้าวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็น
อืม
นิสิตแพทย์ค่ะ แล้วก็สอนคุณแฟงนะคะ ซึ่งก็เป็นเด็กที่ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่
อืม อ่า
แล้วแล้วในเรื่องความสัมพันธ์ของสองคนนี้เป็นยังไงฮะ
เออ
เป็นคู่ชกเป็นคู่ชกดีกว่า
อ่า <coughs> รอ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยมีการแบบชงเหรอ
รอ รอติดตามในซีรีส์ดีกว่า
อ่า
อ่า โอเคโอเค
คืนนี้นะคะแฟนๆเตรียมตัวนะจ๊ะคืนนี้อ่ะขออนุญาตถามคนแรกของเราก่อนแบบเจาะลึกนะคะบีเวอร์
ครับผม
บีเวอร์รู้สึกไงบ้างที่ครั้งนี้ต้องมารับบทเป็นพระเอกแบบเต็มตัวครั้งแรกแถมยังต้องมาอยู่ในลุคแบบสุดหล่อ perfect ทำการบ้านมันไกลกับตัวเองไหมคะบีเวอร์
โหไกลมากครับผมคือผมรู้สึกว่าในตัวละครกับชีวิตจริงคือแบบคนละคนเลยครับ
ครับ
คือในตัวละครจะเป็นคนที่แบบเป็นคนหนุ่มแบบ keep cool นิ่งๆใช่ไหมฮะแต่ว่าตัวจริงผมก็จะแบบนั่นฮะก็ถึงเข้ากับบิ๊กบูมได้ครับผมก็จะเป็นแบบ เป็นคนแบบว่าเฮฮาทั่วๆไปผมไม่ได้เป็นคนแบบ ลุกจริงจังขนาดนั้นครับผมส่วน
อ่า
เรื่องที่รู้สึกยังไงที่ได้เป็นตัวเอกใช่ไหมก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็รู้สึกแบบขอบคุณทางพี่ๆผู้ใหญ่ทุกๆคนที่แบบให้โอกาสนี้แล้วก็แบบให้ความให้ความมั่นใจตัวผมนะแล้วผมก็พยายามทำเต็มที่สุดนะครับสำหรับงานในซีรีส์เรื่องนี้ครับผม
เอาเป็นว่าขอเสียงปรบมือให้บีเวอร์ค่ะ
ขอบคุณครับ
ความตั้งใจเดี๋ยวเราจะได้มาเห็นกันในวันนี้เชื่อว่าสนุกสนานกันอย่างแน่นอนต่อมาทีเร็กเป็นยังไงบ้างกับการที่มาเป็นแบบน้องใหม่ในค่ายแล้วต้องมารับบทบาทเรียกว่าเป็นแบบเส้นหลักจะต้องมีเราอย่างนี้ทำการบ้านหนักไหมคะลูก
ขอบอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็กดดันมากๆเพราะว่าเป็นเรื่องแรกที่ผมได้แสดงคู่กับพี่เวอร์แล้วก็ได้เล่นเป็นตัวหลัก
ครับ
ซึ่งถามว่าทำการบ้านหนักไหมใช่ไหมครับ ก็คือ
หนักมาก
หนักจนแบบว่าผมผมเครียดมากจนต้องโทรหาพี่เวอร์เพื่อที่จะที่จะต่อบทด้วยกันครับ
อืมโทรไปหาส่วนตัวเหรอจ๊ะ
ส่วนตัวครับส่วนตัว
บีเวอร์รับทุกครั้งไหมจ๊ะ
ก็ทุกครั้งครับทุกครั้ง
หล่อเวลาเวลามีสายของแบบว่าเออเมมเมมชื่อทีเล็กหน้าจอว่าอะไรจ๊ะบีเวอร์
ที่รักครับ เออ
แล้วเราทำไมต้องทำเวทีนี้ให้กลายเป็นเวทีจีนแต่ว่าของจริงกันเองนะจ๊ะมันเป็นเรื่องจริงอ่ะตอนที่เขาโทรโทรไปคุยอะไรกันบ้าง
ก็เป็นการต่อบทครับแล้วก็ขอคำปรึกษาว่า
อืม
ตรงนี้มันใช่หรือเปล่ามันถูกหรือเปล่าก็ช่วยกันช่วยกันดูฮะ
หรอ
ใช่ช่วยกันดูว่ามันโอเคหรือเปล่า
อยากเห็นสถานการณ์นิดนึงได้ไหมว่าเวลาโทรไปเราคุยกันยังไงเช่นแบบอ่ะจะต่อบทกัน อืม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 
ฮัลโหล พี่ว่าครับ
เออว่าไง
ว่างหรือเปล่าพี่
แป๊บนึงอะไรนะ
ว่างหรือเปล่าครับ
ไม่ว่างเล่นเกมกับพี่วินอยู่
อ๋องั้นเดี๋ยวผมไม่กลัวละ
โอเคบ๊ายบายเจอกัน
โอเคครับ อันนี้คือชีวิตจริง
อันนี้คือชีวิตจริงบทสนทนามันจะจบตั้งแต่เราเล่นเกมอยู่กับคุณวิน
มันเป็นแค่มุกครับผมเป็นแค่มุกนะผม
อ่า
ใช่ครับ ก็ ถ้าถามว่ามีเหตุการณ์มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไหมก็มันก็มีครับแต่ว่าช่วงที่แบบช่วงที่เราใกล้ถ่ายกันเราก็แบบทำการบ้านจริงๆเพราะว่าแบบเราเครียดมากทั้งสองคนครับผม
อ่า นะฮะอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าตอนปล่อยภาพโปรโมทออกมาเนี่ยแฟนๆคือกรี๊ดกันมากๆกระแสตอบรับดีมากกับ character แบบเด็กเนิร์ดแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเนิร์ดธรรมดาไหมอาจจะเป็น hot nerd หรือเปล่า ว บิ๊กบูมไหนเล่าซิมีกระแสยังไงบ้างที่แบบแฟนๆแบบเข้ามาตอบรับเราว่าแบบอุ้ย character นี้น่ารักจังเลยบิ๊กบูมแบบต้องเปลี่ยนตัวเองใส่แว่นเป็นเด็กเนิร์ด
ครับคือส่วนตัวผมรู้สึกว่าแฟรงก์กับผมแบบเป็นคนคล้ายกันนะเพราะว่าเฮ้ยเรียนเก่งเหมือนกันเลยอะไร
เออ
อ๋อได้เกรดได้เกรดเท่าไหร่อะครับ โอเค
อะ
โทษครับ
อะไรนะฮะ
ได้เกรดประมาณเท่าไหร่อะครับ
ไม่ค่อยชอบพูดเรื่องอดีตซะด้วย ครับก็ รู้สึกว่ารู้สึกดีใจครับดีใจที่แบบทุกคนชอบ
ครับ
character ของแฟรงค์อะไรเงี้ยครับก็
อืม
พยายาม เปลี่ยนแบบหลายๆอย่างของตัวเองตัดผมสั้นลงอะไรเงี้ยครับทำให้แบบเหมือน character มากขึ้นก็ พอแบบทุกคนแบบผลตอบรับออกมาดีก็ดีใจครับดีใจที่ทุกคนชอบครับผม
นี่อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับบิ๊กบูมค่ะ จะไม่ถามคนข้างๆบิ๊กบูมก็จะไม่ได้นะคะกับเบล จะบอกว่าเราได้เห็นเขาจับคู่กันมาแล้วแบบใน เอ็ม วี ของเบลทั้งสองเพลงคราวนี้ก็เหมือนจะแบบมาจับคู่กันอีกหรือเปล่าคือยังไงไหนเมาให้พี่ฟังสิลูก
เอาจริงหนูก็ไม่รู้ว่ามันคือพรหมลิขิตหรือมันคือคู่กรรม
อ๋อ
<laughs> คือหนูพยายามหนีแล้วเพื่อสมมติว่าให้ผู้เบื้องหลังก็คือตอนแรกหนูจะได้รับบทมุกค่ะซึ่งเป็นผู้หญิงเรียบร้อยแต่ว่าตั้งแต่ที่
อ่า โอเค
run through บทผู้กำกับก็เลยบอกว่า no no เปลี่ยนไปเป็นไอเด็กไม้ค่ะ เพราะว่าหนูห้าวเกินไปใช่แล้วก็เลยได้คู่กับแฟงซึ่งก็ก็ก็โอเคค่ะทำงานง่ายเพราะว่าด้วยความที่เราก็สนิทกันในระดับหนึ่งใช่
โอเค อืม
ถึงเราจะไม่ค่อยอยากสนิทเท่าไหร่
มันมีความแตกต่างไหมระหว่าง เอ็ม วี กับซีรีส์
แตกต่างไหมแตกต่างนะคะเพราะว่าด้วยความที่ใน เอ็ม วี มันจะต้องเล่นแบบคู่กันคล้ายๆแบบว่าหวานๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันจะดูมีความกัดกันหน่อยอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ค่ะ อืม นี
ยังไงนะพี่ทีเล็กว่ายังไงคะ
่
อยากอยากถามว่าง่ายจริงๆเหรอครับ
ที่จริงแล้ว
ตอนเล่นอ่ะ
กับมันก็ยากอยู่ <laughs> ยากตลอดแต่ก็สนุกดีค่ะสนุก
เรา เราวงกลมตรงสรรพนามที่ใช้คำว่ามัน
กับคุณบิ๊กบูมก็ง่ายค่ะ
เบลไม่ต้องฝืนลูก
คืออย่างน้อยก็แบบเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราคิดเหมือนกันแล้วกันครับ
อ๋อ
ค่ะ
นะคะถึงว่าน้องนะคะเป็นเด็กเนิร์ดก็คืออยากจะเข้าคณะแพทย์เป็นหมอนะคะจะได้เป็นหมอนั่นของเบลหรือเปล่าจ๊ะ อืม
ครับผม
อ่ะ เอาเป็นว่าต่อมาขออนุญาตมาพูดคุยกับปัดและก็แบมนะคะคู่นี้ก็เหมือนกันจะต้องทำงานกันครั้งแรก First impression พี่ไม่เป็นพี่ไม่ห่วงปรัดพี่เป็นห่วงเราแบม ที่ต้องทำงานร่วมกับปัดเป็นยังไงบ้าง First impression แรกที่ทำงานร่วมกัน
ก็ประทับใจนะคะเขาเป็นคนที่มีไหวพริบหัวไวแล้วก็แบบ
ค่ะ หัวไว
ใช่ครับ
เรียนรู้เร็ว
อ่
เห็น
เขา
า
ด้วย
ดูเป็น ในกลุ่มในแก๊งสี่คนนี้เขาดูเป็นผู้ใหญ่ที่สุด
ใช่เลยครับ
โตที่สุดในกลุ่มใช่หมายถึง
ใช่ครับ
แสดง
นิสัยนะคะ
อ่าแสดงว่านิยามคำว่าผู้ใหญ่ไม่ตรงกันเท่าไหร่แล้วล่ะ
ก็เลย ดูโตอ่ะดูโต
อ่ะดูโต
ดูมีความคิดอะไรอย่างนี้ดูมีทัศนคติดีค่ะ
อ่า ปราดยังไงลูก
ก็ พอพอพอทราบครับด้วยความที่จริงๆผมจะเป็นแบบที่แฟนๆทุกคนรู้แหละว่าผมเป็นคนคูลๆมีความเป็นผู้ใหญ่สูง
ครับ
นั่นแหละครับผมก็
เราเป็นคนเท่ๆเลย
ใช่ปกติเท่มากครับแล้วก็จะพูดน้อยครับ
อืม
ทุกคนเอ๊ะกันไหมฮะ
นั่นแหละไม่เป็นไรครับอันนี้ธรรมชาติ นั่นนั่นแหละครับก็ตอนที่ first impression กับแบมใช่ไหมครับ
อืม
ด้วยความที่ first impression ตอนนั้นถ้าให้เล่าก็คือตอนที่มาเวิร์กช็อปครั้งแรก
ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนแรกเขาได้รับบทแบบพี่เบลบอก
พี่ไม้ใช่
อ่ะสลับกันอยู่ยังสลับกันอยู่
เป็น
ยังสลับกันอยู่
ใช่เป็นเป็นพี่ไม
อ่า
ค์ ตอนนั้นก็แบบ เฮ้ย อายุเท่าไหร่ตอนแรกอะผมเรียก คือ
ไม่มีอะไรค่ะต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ
นั่นแหละเอาเป็นว่า first impression ก็เฮ้ยเป็นคนที่ดูคุยง่ายเขาเป็นกันเองครับผมและที่สำคัญนะครับผมเขาเป็น
อ่าฮะ อืม
สาววาย
หุ
ใช่ไหม
อ๋อ
ยจริงเหรอ
ใช่
แบมหนูเป็นสาววายเหรอ
เขาก็เลย
ใช่
ลูก
แบบพอจะรู้จักกับทุกคนอยู่
ค่ะ
อ่า
แล้วอ่าก็เลยทำงานกันง่ายครับผม
งานแบมมาอยู่ข้างแม่เลยมามาเมาสิ ก่อนที่พี่จะไปคุยกับผู้กำกับพี่อยากคุยกับเธอในกองเนี้ยมันเป็นยังไงบ้าง หลังบ้านเราอ่ะ คู่นั้นนะคะเป็นยังไง พูดสิ
คู่ไหนนะ
คู่คู่คู่หลังอ่ะอืมคู่นั้นอ่ะ
อ๋อถ้าเกิดคู่หลักนะครับผมผมจำได้ตอน
อ๋อหนูขยับมาขยับมาหาฉันด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยวเขา
อ่ะขยับมาขยับมาเอาไปทีมเราเอาไปทีมเราไปทีมเราเอาไปทีมเรา
คือเขาถามคนรู้แล้วเนี่ย
เออเออว่ามา
ผมแค่จำได้เพราะสถานการณ์ตอนนั้นน่ะคุณแบมน่าจะตอบไม่ได้เพราะเอาแต่กรี๊ดอยู่
ว่า เออ
เขาทำได้อย่างนี้ผมจำได้เลยคือ
คือเขากรี๊ดอย่างเดียว
คือตอนนั้นคือเวิร์กช็อปครั้งแรกแล้วเขากำลังแบบให้เข้าคู่กันแล้วสิ่งที่เขาทำก็คือแบบตอนแรกเขาบอกอุ้ยเขาอยากรอดูมากเลยแล้วเขาก็
โอเค
แต่หันหลัง
แต่ฉันอยากรอดูมาก
หันหลังหันหลังแล้วก็ไม่ดูแล้วผมก็เลยแบบไหนเมื่อกี้บอกอยากดูไง
จำได้หรอ
ฮะ
คือเนี่ยจำไม่ได้เอาบีบไปก่อนแต่คนที่ได้เห็นเหตุการณ์ไม่ได้กรี๊ดเราเห็นแบบด้วยตาเนื้อมันเป็นยังไงลูก
วีวี วี วี
อุ้ย อย่างนี้ก็ spoil สิครับต้องรอติดตามคืนนี้อ่า
อ่า ขายของเก่งแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งคนค่ะที่ขึ้นมาพูดคุยกับเรานะคะเรียกได้ว่านะคะคนนี้เนี่ยเป็นคนกุมบังเหียนเลยว่าเรื่องราวจะออกมาในทิศทางไหนเราจะได้รู้แล้วนะคะว่าวันนี้แบบหุยเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรใครหนอทำให้เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะคะขออนุญาตปรบมือต้อนรับค่ะผู้กำกับซีรีส์ของเรานะคะคุณสิทธิชัยจุกสิริค่ะ เชิญค่ะ นี่ตอนแรกคือแบบว่าเยี่ยบัตรคือเรียกแบบอย่างเต็มที่อันนี้คือพี่พี่ชอย
พี่ชอยครับพี่ชอย
อืมนะคะและ
เป็นพี่ชอยของน้องๆในกอง
เรียกว่าอะไรนะเธอเรียกว่าอะไรนะ
พี่ชอยครับของน้องๆในกองทุกคน
อยู่หลังเวทีเธอไม่ได้เรียกอย่างนี้นี่
เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่าอย่าอย่าเพิ่งครับ
โอเคอะไรนี่คือพี่ชอยค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชัยครับพูดถึงนักแสดงเหล่านี้หน่อยการคัดเลือกมาหนักใจไหมคะ
จริงๆไม่ได้หนักไม่ได้ไม่มีความหนักใจครับ
คุณพระ
เพราะว่าโจทย์ที่เราได้รับมาจากทางลูกี้เนี่ยเรา
ค่ะ
เรารู้อยู่แล้วเราเห็นตรงกันว่าเราเราจะเล่ามุมมองของความรักในแบบไหน
อืม
ครับซึ่งน้องแต่ละคนที่ถูกส่งมา เอ่อให้เล่นในซีรีส์เรื่องนี้เขามี character ของเขาที่ชัดเจนเขามีตัวตนของเขาอยู่แล้วในบางมุม
ค่ะ
อย่างเช่นปลัดเนี่ยอาจจะเป็นคน cool ๆแต่เขาไม่รู้ตัว อ่าเราก็พยายามดึงตรงนั้นออกมาให้เขา
ขอบคุณพี่ชัยค่ะ
เมื่อกี้เราไม่ได้นัดกันอย่างนี้ป่ะพี่
อยากจะบอกจริงๆนะคะว่านางไม่ได้พูดอย่างนี้จริงๆค่ะพี่ชอย
ครับ คือทุกคนทุกคนทุกคนเขามีความชัดของเขาอยู่แล้วครับ
ค่ะ
เราก็แค่พยายามดึงดึง character ของเขาออกมาให้ชัด
อื
ซึ่งทุกคนก็ทำออกมาได้ดี
ม อ่า
ซึ่งทุกคนก็จะบอกว่าทำการบ้านกันหนักมากเราเวิร์กช็อปกันหลายวัน
อืม
น้องๆอดหลับอดนอนกันเลยทีเดียว
อืม
ครับ
บีเวอร์กับทีเล็กล่ะคะคู่นี้ตอนที่เวิร์กช็อปตอนที่กำกับมันมันมีเคมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าโหต้องเป็นคู่นี้
ครับ จริงๆมันก็มีความปวดอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันมีการสลับ
อืม
character กันอยู่
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่น้อง
แบม
น้องแบมกับเบล
แล้วก็เบลอ่า
คู่นี้จริงๆเขาก็ถูกสลับกัน
ฮะ
ใช่ครับคือ X เป็น
โอ
Q Q เป็น X
้
แต่ด้วยความที่เราทำซีรีส์วายเราก็เลยสลับกันได้
behind the scene มาก
อ่าใช่ใช่ครับแต่ว่าคือคือมันไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่ามันเป็นเรื่องเรื่องที่เราต้องวาง character ให้ตรงกับ character ในบท
อื
ครับอ่าซึ่งก็ทุกอย่างก็ออกมาลงตัวครับ
ม ค่ะ
ครับ
อ่ะ hot nerd ของหนูล่ะคะทำไมถึงอยู่ดีๆไปจับลูกหนูมาแบบว่าผูกกระดุมติดข้างบนใส่แว่น เป็นความตั้งใจของพี่ฉอยไหมคะ
เขาเป็นเด็กฉลาดครับ
จริงเหรอคะ
จริงๆครับ
อ่ะมามีคนดีใจ
เอาอีกครับพี่เอาอีก
เออ
ก็ดูดูดู character ภายนอกเหมือนไหมครับ
ค่ะ ดูเป็นดูคำว่าดูเป็นเนี่ยมันมีสองแง่ดูเป็นเด็กฉลาดก็คือน้องน้องเป็นเด็กฉลาดของเราเออนะฮะยากไหมกับการปรับลุคจะต้องแบบดูแบบเป็นเด็กเนิร์ดอย่างนี้กับเด็กคนนี้
ครับ จริงๆแล้วบุคลิกภาพ ภายนอกมันปรับไม่ยาก
อืม
แต่การดึงบุคลิกภาพภายในออกมาเนี่ยมันยากกว่า อ่าเราก็มีการพูดคุยกันมีการวิเคราะห์บทน้องๆเขาก็ตั้งใจกันมากจนเราสามารถดึงมันออกมาได้น้องๆก็ทำกันได้ดีกันทุกคนครับ
อ่า ค่ะ อืม นะฮะอ่ะสุดท้ายคงจะต้องเป็นน้องเบลของเราบทนี้นะคะต้องกลายเป็นสาวแบบสาวแบบกากันยังไงเอ่ยพี่ซอย
ครับ น้องเบลเขามีประสบการณ์มาเยอะต้องบอกอย่างนี้มันก็เลยไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายคือไม่มีปัญหาครับแต่ว่าคือเราก็ พยายามพูดคุยกันแล้วก็ให้เขาเข้าใจกับเรื่องสตอรี่ที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
ครับแล้วก็ก็ถ่ายทอดออกมาได้อย่างเป็นสาวห้าวที่ที่ดูน่ารัก
นี่
อ่า
นะคะสุดท้ายก่อนที่เราจะเข้าช่วงต่อไปต้องถามถึงเรื่องราวอุปสรรคแล้วก็ปัญหาของซีรีส์เรื่องนี้ว่าแบบโหเราจะมี behind the scene มาให้ดูสักนิดนึงอย่างเงี้ยเล่าก่อนในมุมมองของผู้กำกับแบบมันต้องเจออะไรกันบ้างแบบว่ากับซีรีส์เรื่องนี้แล้วทำไมแฟนๆไม่ควรจะพลาดซีรีส์เรื่องนี้คะ
ขออีกทีนึงค่ะ
ฉันว่าละ อ่ะ เล่าถึงปัญหาอุปสรรคในการเตรียมงานระหว่างการทำงานมันมีอะไรที่แบบเป็นอุปสรรคแต่ก็สนุกบ้างไหมอะไรอย่างนี
อ๋อ จ้ริงๆแล้วการทำงานในกองถ่ายมันคือคือคือเรากำลังทำงานกับปัญหาอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่มีกองถ่ายไหนบนโลกไม่มีปัญหา
อืม
ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้ววิธีการแก้ปัญหาเนี่ยมันเกิดจากการร่วมมือร่วมใจกัน
ค่ะ
ของน้องๆแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความใหม่
อืม
ในการแสดงการที่จะต้องมาอยู่ร่วมกัน
อืม
ทำงานด้วยกันหลายๆวัน
ค่ะ
ครับตรงนี้มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายแต่สิ่งสุดท้ายแล้ว ทุกคนเขาเห็นปลายทางเป็นที่ตั้งเพราะฉะนั้นต้องบอกได้เลยว่าปลายทางที่ทุกคนมองเห็นนะครับวันนี้มันเริ่มเป็นแสงเข้ามาแล้ว
ค่ะ นี
แล้วน้องๆทุกคนก็อยู่ในนั้นครับ
่ ฉันรักสายตาพี่ฉ่อยเวลาเล่าเรื่องจังเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เรามี วี ที อาร์ มาดูพร้อมๆกันนะคะกับนักแสดงมาดูกันสิว่าเราอุปสรรคปัญหาหรือเรื่องราวข้างหลังบ้านของเราเนี่ยมันจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดู วี ที อาร์ พร้อมๆกันขออนุญาตให้น้องๆนะคะขยับมาเอาแหวนกาวให้พี่นิดนึงนะจ๊ะมาดูพร้อมๆกันนะจ๊ะและนี่คือ วี ที อาร์ ของเราค่ะ โอ้โหเย็บอ่ะ
ไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
อ่ะได้จ้ะ
มันก็ต้องเสียวสิดูว่า
อ่ะ
โดน
ใช่
อ่ะสมมติดึงมาตึ้ง อ่ะ
ไม่จุกไม่จุกดูหายแล้ว
น้ำจุกมันเข้าวันนี้อ่ะ
กล่องดวงใจ
And action And action
และนี่ค่ะ Behind the Scene ของเราอาเชิญนักแสดงเชิญพี่ชอยค่ะ จุกไม่จุกคะวันนั้นยังไงฮะ
จุกมาก
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้นคะบีเวอร์
คือมันเป็นฉากที่แบบเหมือนรถจะชนเขาครับแล้วผมต้องแบบช่วยเขาอะไรเงี้ยแล้วคือจังหวะที่ผมผลักเขาอะไรฮะแบบ
อ่าฮะ อืม สรุปเราจะผลักหรือจะช่วย
เอ้ยไม่ใช่จังหวะจังหวะที่เราดึงเขาเข้ามาหาเราใช่ไหมฮะแบบเข่าผมอะไปโดนกล่องดวงใจเขา
โอเค
เขาก็เลยแบบจุกอะไรครับผม
โอเค วันนั้นวันนั้นมีความรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะทีเล็ก นอกจากจูบ
แค้นนะแค้นมากอยากเอาคืนมากเลยครับ
หรอ
เอาเอาคืนตอนนี้เลยได้ไหมครับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่ไหว้ล่ะลูก ใจเย็นนะคะอ่ะเอาเป็นว่าก่อนที่เรานะคะจะไปเรื่องราวต่อไปขอหนึ่งเหตุผลได้ไหมว่าทำไมไม่ควรจะพลาดซีรีส์เรื่องนี้ด้วยประการทั้งปวงขออนุญาตเริ่มจากนักแสดงฝั่งพี่อาแบม ขอคนละหนึ่งเหตุผลเชิญค่ะ
หนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ซีรีส์วายอะค่ะมันสอดแทรกแบบ
ค่ะ
ด้านสังคม
อืม
คุณธรรม โทษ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 
จริยธรรม
เพิ่มอีกแล้วอะ อะไรประมาณประมาณนี้ค่ะแบบมีข้อคิดด้วยค่ะเลยอยากให้รับชมดูกันเนาะ
ค่ะ อ่าเป็นเหตุผลที่ดีค่ะอาปราดค่ะ
สำหรับผมซีรีส์เรื่องนี้มัน เอ่อเป็นซีรีส์เกี่ยวกับความสัมพันธ์เป็นหลักละกัน
ครับ
เรียกได้ว่า หลายๆจุดแตกต่างอ่ะคือหลายๆเรื่องมันจะมีเหมือนหนึ่งความสัมพันธ์ที่เป็นเมนหลักแต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่า
อืม ค่ะ
คำว่าความสัมพันธ์ในซีรีส์เรื่องเนี้ยมันค่อนข้างที่จะสำคัญมาก
อืม
มันจะมีเป็นซีรีส์ที่ครบรสแล้วก็แน่นอนครับดูได้ทุกวัย
ค่ะ นี
สนุกแน่นอนครับผม
่ เอาละค่ะเอาขอเสียงปรบมือ
เพราะผมว่าน่าจะสนุก
อ่ะต่อมาค่ะน้องเบลค่ะ
โอเคค่ะว่าทำไมกระโดดมาเร็วจังเลยคะ
อีกหนึ่ง เป็นฝั่งเป็นฝั่งอ่า
อ๋อโอเคได้เลยค่ะก็เอาจริงนี่ก็เป็นการเล่นซีรีส์ครั้งแรกของเบลด้วยแล้วก็รู้สึกว่าความพิเศษของซีรีส์เรื่องนี้มันคือเคมีของแต่ละคู่รู้สึกว่ามันจะมีความเข้ากันแล้วก็รู้สึกว่าด้วยตัวบทที่ที่มันน่ารักแล้วก็มันไม่ได้มีแค่เรื่องความรักค่ะมันมีทั้งเรื่องเพื่อนแล้วก็เรื่องครอบครัวด้วยก็รู้สึกว่าอยากให้ติดตามมากๆค่ะ
ค่ะ อ่าขอบคุณเบลค่ะ พี่ภูมิ
ครับก็อยากจะให้ทุกคนติดตามซีรีส์เรื่องนี้นะครับเพราะว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของพี่ๆแล้วก็พี่ๆหลายๆคนใช่ไหมครับที่เป็นตัวที่ได้เป็นตัวหลักอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เห็นความตั้งใจของพี่ๆทุกคนก็อยากให้ทุกคนรับชมจริงๆครับเพราะว่าคือบางทีอ่ะผมเห็นตอนเวิร์กช็อปเนี่ยครับเขาเขาจะชอบขอ acting coach act เอ่อ
โค้ชเพิ่มเพิ่มวัน
ใช่โค้ชเพิ่มสองคนครับคือเวิร์กช็อปมาทั้งวันอ่ะมันนานอยู่แล้วแต่พวกเขาก็ยังแบบขอแบบเรียนต่อจนถึงประมาณแบบสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรเงี้ยครับเราก็แบบเห็นความตั้งใจของแบบพวกพี่ๆก็เลยอยากให้ทุกคนติดตามจริงๆครับผม
อ่า นี่เป็นเหตุผลที่ดีค่ะมาคุยต่อมาทีเล็กทำไมอ่ะทำไมต้องให้โค้ดมาโค้ดเพิ่มหรือว่าอยากอยู่กันสองคน
คือ เราสองคนอยากให้เรื่องนี้อะครับ ออกมาดีที่สุดเพราะว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะทุกคนเนาะทั้งเราแล้วก็ทั้งทีมงานทุกคนแล้วก็แฟนคลับทุกคนคาดหวังกับเราแล้วก็ เราเต็มที่ฮะแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่ความรักของวัยรุ่นมันมีความรักของครอบครัว
ครับ
เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับแล้วก็เรื่องนี้คือ ไม่ว่าจะในจอหรือนอกจอ พวกเราเสียน้ำตากันจริงๆครับ
อื
ครับผม
มสุดท้ายค่ะบีเวอร์ค่ะ
ครับผมก็อย่างที่หลาย ๆ คนบอกมานะครับ แล้วก็จะบอกว่าจุดที่น่าสนใจของเรื่องนี้คือเรื่องของเส้นเรื่องครับ ซึ่งเส้นเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่ความสัมพันธ์ของผมกับน้องทีแค่สองคนครับ
ค่ะ
มันยังมีอีกหลายเส้นเรื่องที่แบบมันให้เกิดความแบบความความขัดแย้งทำให้แบบว่ามันน่าสนใจครับผมซึ่งผมคิดว่ามันมันน่ามันน่าติดตามมากๆ แล้วก็แบบทุกคนแบบตั้งใจทำเต็มที่มากๆครับผมก็อยากให้ทุกคนอย่าพลาดนะครับผมอย่าพลาดกันเลยครับ
เอาละค่ะ ขอจบสวยๆด้วยพี่ฉอยของเรานะคะ ว่าทำไมในฐานะผู้กำกับ แฟนๆทุกคนไม่ควรพลาดซีรีส์เรื่องนี้ด้วยประการละทั้งปวงเชิญค่ะ
ขออธิบายด้วยเหตุผลงงๆได้ไหมครับ
ด้วยความยินดีค่ะ
แค่อยากจะบอกว่า เอ่อ ความรักมันมีอยู่ทั่วไปอยู่บนโลกนี้เป็นสิ่งปกติ
อืม
ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นกับมนุษย์คนไหน ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเพศใด สถานะไหนทางสังคม พ่อแม่พี่น้องเพื่อน ซีรีส์เรื่องนี้จะบอกว่าทุกๆความรักนี้นะครับ มันสวยงาม และรอดูในซีรีส์เรื่องนี้ครับ
โอ้โห เอาละค่ะและนี่นะคะ คือนักแสดงและผู้กำกับของเรานะคะ จากซีรีส์ ยี่สิบเอ็ด วันมีฉันมีเธอค่ะ เอาว่าเป็นว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้นะคะ นับถอยหลังได้เลยเราจะได้ดูกันแล้ว เราจะได้ดูกันแล้วนะคะ กับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ด วันมี ยี่สิบเอ็ด วันมีฉันมีเธอนะคะสองทุ่มตรงนะคะ ทาง YouTube Rookie Thailand ค่ะ เชื่อว่าตอนนี้ตั้งแจ้งเตือนกันไว้ แต่ก่อนอื่นนะคะ ในช่วงถัดไปเดี๋ยวขออนุญาตขอเสียงปรบมือให้กับพี่ชอย ได้พักผ่อนสักครู่หนึ่งนะคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับคนนี้ค่ะ